ไข่ดาวก่อน หมดแรงแล้ว ขาอ่อน
พีพีครับ
เว้ย
พีพี
หมดแรงแล้วพี่วีบอกโอ๊ยไม่ไหว
<laughs>
แม่เอามาดิเดินโชว์ก่อนเดินโชว์เดินโชว์พี่หนุ่มเดินต้องสิบสี่เก้าเลยรู้ไหม ไม่ไหวแล้วครับนวดขาก่อน เดี๋ยวไก่อ่ะเวลาไก่จะตีเขาต้องนวดขาก่อน นวดขา อ้าวลุกขึ้นจับไป ไปเลย
พีพีครับ พีพีมาหามามาจ๋าเร็วมา มาม่าจ๋าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ๊ยมันสมากกินสุดขายภู เนื้อมันเดินถึงนี่เลยนะโอ้เก่งมากแม่นวดขาเหมือนไก่เลยนะ เออเอาบัตรนวดขาใหม่เอาชอบใจ
ดีใจไหมดีใจไหม
อ่ะนวดขาเหมือนไก่ก่อนเร็ว ขาไก่ขาหมูเนี่ยเอาไหมเอาป๊อป อายุเด็ก
พีพี พีพีมาหามามาจ๋าเร็ว
ไม่เอาแล้วหมดความมวยขา
พีพีครับมาหามามาจ๋าเร็ว
ไม่เอาแล้ววะ
<laughs> ตัวอ่อนเลย
พี่แอนตูด ไม่ไหวอะไรดูดิดิดิ
พีพีครับ มาหามามาจ๋าเร็วมา
เอา ไปเร็วไป
มาม่าจ๋ามาหามามาจ๋ามาหามามาจ๋า
ไปไปเอามาจากเร็ว
พีพีครับ
ไปเร็ว
มามาหามามาจ๋าเร็ว มา
ไปไม่ไหวแล้วเอาขาอ่อนเหนื่อยแล้วเวลาทำไมเก่งมากอืม
<laughs> วันนี้ครบวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด
อ่า สิบเดือนครับ
ยี่สิบเจ็ดกันยายน พีพีสิบเดือนเป๊ะพอดีเลย เดินได้สิบเก้าได้อยู่นะ แต่ว่าก้าวสั้นๆนะ เมื่อกี้เดินไปสิบห้าก้าวอยู่
ก็ไกลอยู่นะแต่ตรงนี้เนี่ยไปถึงนี้เมื่อกี้พอดีสะกิดขามันนะถึงนะเนี่ย
อืม อืม
อ๋อให้ให้ไปเที่ยวไปกินขนมไปซื้อขนมกันไปเดี๋ยวไป